วันนี้ครูนาจะมาชวนฝึกโยคะง่ายๆนะคะสำหรับใครที่มีอาการมือชาเท้าชานะคะหรือมีอาการเสียวๆซ่าๆเหมือนโดนไฟฟ้าอ่อนๆนะคะอาการเหล่านี้นะคะมักเกิดจากความผิดปกติของการทำงานของเส้นประสาทนะคะที่มาเลี้ยงมือเท้าค่ะหรือที่เรียกว่าปลายประสาทอักเสบนะคะวันนี้เราจะมาฝึกโยคะนะคะที่จะช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดนะคะช่วยผ่อนคลายเส้นประสาทแล้วก็ฟื้นฟูระบบประสาทอย่างอ่อนโยนค่ะ เหมาะสำหรับผู้ฝึกใหม่นะคะผู้สูงอายุนะคะหรือผู้ที่ทำงานหน้าคอมนานๆค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะไปเริ่มกันเลยค่ะ นั่งในท่าไขว้ขาสบายๆนะคะตัวตรงหลังตรงนะคะหัวไหล่ผ่อนคลายค่ะให้เราค่อยๆหลับตาลงนะคะช้าๆเบาๆค่ะ นำความรับรู้นะคะกลับเข้าสู่ภายในร่างกายของเรา เราจะฝึกหายใจนะคะด้วยกันนะคะสักหลายๆรอบนะคะเป็นการหายใจอย่างรู้ตัวมีสตินะคะ เริ่มต้นด้วยการหายใจอย่างรู้ตัวนะคะก็จะช่วยปรับสมดุลของระบบประสาทนะคะช่วยให้ร่างกายนะคะเข้าสู่โหมดซ่อมแซมแล้วก็ฟื้นฟูค่ะ สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆนะคะรับพลังงานดีๆเข้าสู่ร่างกาย ค่อยๆผ่อนลมหายใจออกช้าๆนะคะปลดปล่อยความเครียดความตึงนะคะความชาความหนักทั้งหลายนะคะออกไปให้หมดค่ะ ทำแบบนี้นะคะอีก3รอบค่ะ ค่อยๆลืมตาขึ้นนะคะช้าๆเบาๆ กระพริบตาทีๆนะคะเป็นการปรับโฟกัสสายตาค่ะ นำมือมาประสานกันที่ด้านหลังศีรษะแบบนี้นะคะยืดอกยืดหลังไว้นะคะศอกผ่อนคลายมาด้านหน้าแบบนี้สบายๆค่ะหายใจเข้าครั้งต่อไปค่ะเราจะเปิดศอกออกไปกว้างๆเลย รู้สึกถึงการยืดของกล้ามเนื้อทรวงอกด้านหน้าไหล่ด้านหน้านะคะหายใจออกค่ะค่อยๆหุบศอกเข้ามา หายใจเข้าค่ะเปิดศอกออกกว้างๆหายใจออกค่ะผ่อนคลาย หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าค่ะเปิดอกเปิดไหล่ หายใจออกค่ะผ่อนคลาย หายใจเข้า หายใจออกค่ะทำไปเรื่อยๆนะคะ 5-10 เซตนะคะท่านี้ก็จะช่วยคลายความตึงของกล้ามเนื้อทรวงอกด้านหน้าไหล่ด้านหน้านะคะถ้ากล้ามเนื้อมัดเหล่านี้เขาตึงตัวนะคะเส้นเลือดเส้นประสาทที่จะมาเลี้ยงแขนนะเขาต้องผ่านบริเวณรักแร้นะคะเขาก็อาจจะมาไม่สะดวกนะคะเพราะฉะนั้นนะท่าแบบนี้ก็ช่วยได้ค่ะ โอเคผ่อนคลายค่ะ ลดมือลง ต่อไปนะคะวางมือวางเข่าในท่า table top นะคะหรือ all four จัดตำแหน่งนะคะข้อมืออยู่ใต้หัวไหล่นะคะข้อเข่าอยู่ใต้ข้อต่อสะโพกเลยนะคะ กระชับหลังไว้ในท่าเริ่มต้นนะหายใจเข้าครั้งต่อไปค่ะยกสะโพกขึ้นหย่อนหน้าท้องลงค่ะค่อยๆยืดอกเชยคางขึ้น หายใจออกม้วนก้นเข้ามาค่ะแขม่วท้องนะคะสูบสะดือขึ้นโก่งหลังโก่งสะบักค่ะเก็บคางชิดอกตามมองสะดือ หายใจเข้านะคะหลังแอนแอนค่ะเป็น cow pose หายใจออกค่ะหลังโก่งโก่งเป็น cat pose ค่ะ เคลื่อนไหวไปเรื่อยๆนะคะตามจังหวะการหายใจของตัวเองได้เลยนะ ท่านี้นะคะเราคุ้นเคยกันดีนะคะคุณอาฝึกแทบจะทุกคลิปเลยนะคะเพราะว่าเป็นท่าที่มีประโยชน์มากๆเลยนะ ช่วย ในทุกๆเรื่องเลยนะคะ <laughs> ของทุกปัญหาเลยเพราะว่าเขาช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กระดูกสันหลังนะคะเพิ่มการไหลเวียนเลือดนะ ช่วยเพิ่มช่องว่างนะคะในข้อกระดูกนะคะแล้วก็ช่วยเป็นการลดแรงกดนะคะ ลดแรงกดที่อาจเกิดขึ้นนะคะในตามแนวเส้นประสาทนะ ทำทุกวันได้เลยท่านี้มีประโยชน์มากๆเลย กลับมาตรงกลางนะคะหลังตรงตามแนวธรรมชาติค่ะนำนิ้วโป้งเท้าแตะกันนะคะค่อยๆถอยค่ะสะโพกไปหาส้นเท้าเลย ค่อยๆวางหน้าผากลงไปนะ ใครรู้สึกอึดอัดนะคะให้เปิดเข่าออกกว้างๆได้เลยนะคะ วางข้อศอกลงสบายๆได้นะคะหงายฝ่ามือนิดนึง
หายใจเข้าออกลึกยาวตรงนี้นะคะสักครู่หนึ่ง สูดลมหายใจเข้าลึกๆนะคะรู้สึกท้องพองออกนะถ้าใครขาชิดกันนะคะจะรู้สึกได้มากกว่านะคะว่าท้องพองแต่ถ้าใครแยกเข่ากว้างก็อาจจะไม่รู้สึกเนาะ หายใจออกค่ะผ่อนคลายทั่วทั้งแผ่นหลังนะคะ ลงมาที่แขนและมือค่ะ ด้านนี้ก็ช่วยคลายแนวกระดูกสันหลังทั้งหมดเลยนะคะก็ผ่อนคลายระบบประสาทด้วยนะคะ หายใจเข้าครั้งต่อไปเงยหน้าขึ้น หายใจออกค่ะ ค่อยๆเดินมือกลับเข้ามา ยกตัวกลับขึ้นมาตั้งตรงเลย หายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลายค่ะ โอเคนะคะเราจะมาเริ่มบริหารนะคะบริหารมือกันนั่งสบายๆตรงนี้นะคะเราจะนั่งแมทหรือจะนั่งเก้าอี้ก็ได้เนาะเพราะว่าเราบริหารข้อมือนะคะยกมือขึ้นมาสองข้างเลยนะคะ ให้เราเหยียดแขนออกไปสบายๆนะคะแล้วก็ กำมือหายใจเข้า หายใจออกแบมือ หายใจเข้า หายใจออก กำแบ หายใจเข้าหายใจออกค่ะทำ10 ถึง 15 รอบได้เลยนะคะไปตามจังหวะการหายใจของตัวเองได้เลยนะ หายใจเข้า หายใจออกหายใจเข้าและหายใจออกนะคะ อีกสัก2รอบ นะคะนี้ก็ช่วยกระตุ้นการทำงานนะคะของเส้นประสาทที่มาเลี้ยงฝ่ามือเนาะ ทีนี้กำเบาๆนะคะกำเบาๆไม่ต้องแน่นแล้วก็หมุนข้อมือนะคะหมุนข้อมือหมุนเข้าด้านในก่อน ช้าๆหมุนแต่ข้อมือนะคะข้อศอกไม่ต้องหมุนตาม เพิ่มกระตุ้นนะคะการไหลเวียนของของเหลวนะคะทั้งเลือดและน้ำเหลืองเลยนะให้มาเลี้ยงมือ แล้วก็ยังช่วย คลายความตึงนะคะเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับข้อต่อแล้วก็ ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กด้วยนะคะ ย้อนกลับทิศทางด้วย ทำ 5-10 รอบได้เลย
ท่าพวกนี้นะคะเราสามารถทำได้ระหว่างพักเบรกงานนะคะระหว่างวันเนี่ยเบรกสักแป๊บหนึ่งนะคะหมุนเขาสักนิดหนึ่งให้คลายโดยเฉพาะคนที่ทำงานหน้าคอมพิวเตอร์นานๆนะคะ โอเค เรากระตุ้นมือนิ้วมือแล้วนะคะต่อไปเราจะฝึกท่าพิเศษที่ช่วยคลายความตึงของเส้นประสาทที่เลี้ยงแขนที่ผ่านข้อมือนะคะ เป็นเทคนิคทางกายภาพนะคะแอบไปถามคุณหมอมานะคะ ให้เราฝึกข้างที่มีอาการนะคะ หรือจะฝึกทั้งสองข้างก็ได้นะคุณอาจจะสาธิตข้างขวานะคะเหยียดแขนขวาออกไปด้านข้างแบบนี้ระดับไหล่นะคะขนานพื้นไว้หงายฝ่ามือไว้นะคะ เสร็จแล้วให้เรา กำมือเข้ามาเบาๆรู้สึกตึงนิดๆนะคะ จากนั้นค่ะคลายมือออกนะคะแล้วก็หมุนข้อมือขึ้นหันฝ่ามือออกด้านข้างนิ้วมือชี้ขึ้นด้านบนนะคะเหมือนกับ ตำรวจจราจรเขาทำสัญญาณให้หยุดแบบนี้เลยนะคุณอาจจะเรียกท่านี้ว่าท่าหยุดนะคะ ตรงนี้นะคะให้เราค่อยๆเอียงศีรษะมาทางซ้าย เอียงไปฝั่งตรงข้ามกับแขนถ้าเราฝึกแขนข้างซ้ายก็ให้เอียงมาทางขวา สังเกตความรู้สึกตึงนะคะที่ต้นคอนะคะบ่าไหล่ลงไปถึงปลายนิ้วมือเลยนะคะค้างไว้ตรงนี้หายใจเข้าออกลึกยาว2รอบค่ะ ถ้าใครตึงมากหรือมีอาการชามากให้งอข้อศอกเข้ามาเล็กน้อยนะใครไหวยืดออกไปนะคะจะรู้สึกตึงมากๆเลย ค่อยๆคลายนะคะยกศีรษะกลับมาตั้งตรงแล้วผ่อนคลายข้อมือนะทิ้งปลายนิ้วมือลงแบบนี้ ลดมือลงผ่อนคลายค่ะอันนี้เป็น1เซตนะคะให้เราทำวนใหม่ 2-3 รอบเดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันอีก1เซตนะคะเป็นการทบทวนนะคะแล้วเพื่อนๆก็จำไปฝึกเองเนาะคราวนี้คุณอาสาธิตข้างซ้ายบางกลางแขนซ้ายออกไปนะคะหงายฝ่ามือไว้ระดับไหล่นะคะ ขนานพื้นตรงนี้ระดับไหล่ ในเวลาที่เราเปลี่ยนท่านี้ให้เราหายใจเข้าออกลึกยาวตลอดเวลาห้ามกลั้นลมหายใจเด็ดขาดแต่เราไม่ฟิกว่าตรงนี้จะต้องเข้าหรือออกนะคะคือ1เคลื่อนไหว1หายใจนะไม่ต้องฟิกว่าตรงนี้ต้องเข้าหรือต้องออกโอเคนะ หายใจตลอดเวลา ค่อยๆกำมือ กำเบาๆนะคะแล้วก็เริ่มรู้สึกตึงนิดๆแล้วเนาะจากนั้นค่ะคลายมือออกนะคะหมุนข้อมือขึ้นด้านบนค่ะผลักฝ่ามือออกแบบนี้นิ้วมือชี้ขึ้นด้านบนเป็นสัญญาณหยุด แล้วค่อยๆเอียงศีรษะมาทางขวา รู้สึกนะคะสังเกตนะคะรู้สึกตึงที่ต้นคอบ่าไหล่นะคะไปถึงปลายนิ้วมือเลยนะคะถ้าใครมีอาการมากนะคะให้งอข้อศอกเข้ามานิดนึงนะคะหรือว่าไม่ต้องกระดกข้อมือเยอะเกินไปใครไหวก็ยืดออกไปเยอะก็ยิ่ง รู้สึกตึงมากนะ ค้างไว้2ลมหายใจ ครบแล้วยกศีรษะกลับมาตั้งตรงหายใจเข้าหายใจออกค่ะ ทิ้งข้อมือลงนิ้วมือชี้ลงพื้นแบบนี้ แล้วก็ผ่อนคลายค่ะ นะคะทำซ้ำได้นะคะอีกสักรอบสองรอบนะคะคุณอาสาธิตแค่นี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราฝึก ปลายประสาทมือแล้วคราวนี้เราจะมาฝึกของเท้าบ้างนะคะให้เราเหยียดขาออกไปนะคะสองข้างเลย หมุนขาแกว่งขา จากนั้นนะคะพับตัวไปด้านหน้านิดนึงเดินสะโพกไปด้านหลังยกหลังขึ้นมาใหม่ให้กระดูกลงนั่งนะชิดพื้นมากที่สุดเลยคราวนี้เราจะงอเข่าซ้ายเข้ามานะคะแล้ววางเข่าออกไปดึงฝ่าเท้าเข้ามาชิดต้นขาด้านในเลยนะคะต้นขาขวาหมุนเข้ากระดกข้อเท้านิดนึงนะคะให้นิ้วเท้าชี้ขึ้นด้านบนค่ะเราใช้สายโยคะหรือผ้าขนหนูหรือเข็มขัด นะคะของเรา ใช้ผ้าขนหนูก็ได้นะเอามาคล้องปลายเท้า คล้องจมูกเท้าแบบนี้ แล้วลูดสายเข้ามานะคะแล้วยืดหลังขึ้นนะยืดอกขึ้นค่ะหายใจเข้า หายใจออกค่ะเราค่อยๆดึงเท้าเข้ามา ให้เรารู้สึกยืดตึงนะคะที่ด้านหลังต้นขาทั้งหมดนะคะลงมาที่น่องเลยนะ ท่านี้ยืด เราต้องการยืดด้านหลังขาแล้วก็น่องนะคะ ถ้าเกิดว่ากล้ามเนื้อแฮมสตริงกล้ามเนื้อน่องนะคะกล้ามเนื้อด้านหลังขาตึงนะคะเส้นเลือดเส้นประสาทที่มาเลี้ยงขาก็อาจจะติดขัดได้นะเพราะฉะนั้นเราก็ยืดคลายเขาออกด้วยนะ หายใจเข้าลึก หายใจออกถ้าไหวลองโน้มตัวไปด้านหน้า โน้มแบบหลังตรงนะคะไม่ใช้งอหลังแบบนี้นะ โน้มตัวพับตัวมาจากข้อสะโพกตรงนี้ รู้สึกตึงมากขึ้นไหม เอาเท่าที่ได้ให้รู้สึกตึงๆสบายๆนะคะแต่อย่าให้ รู้สึกฝืนมากจนเกินไปนะหายใจเข้าออกสบายๆหายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย รับรู้ความรู้สึกของร่างกาย รับรู้ลมหายใจ โอเคหายใจเข้าค่อยๆคลายออกจากท่านะ หายใจออกค่ะผ่อนคลายเหยียดขาซ้ายออกไปหมุนขาแกว่งขา
เปลี่ยนข้างนะคะงอเข่าขวาเข้ามา แล้ววางเข่าลงนะคะแล้วดึงฝ่าเท้าเข้ามาชิดต้นขาเลยขาซ้ายนะไม่แบะออกแบบนี้หมุนเข้ามาให้เข่าชี้ขึ้นด้านบนนะคะเฟกข้อเท้านิดหนึ่ง นำผ้าขนหนู เชือกเข็มขัดที่เรามีนะคะมาคล้องจมูกเท้าเลยนะแล้วยืดหลังขึ้นนะคะยืดออกขึ้นหายใจเข้า หายใจออกค่ะค่อยๆดึงปลายเท้าเข้ามา รู้สึกตึงนะคะที่น่องนะคะที่ด้านหลังขาทั้งหมดเลย หายใจเข้าลึก หายใจออกถ้าไหวก็ดึงเข้ามาอีกนิดนึงหรือพับตัวลงมา ถ้าพับลงมาแล้วเราอาจจะเอื้อมมือไปจับให้ไกลขึ้นเราจะได้ไม่ต้องงอแขนมากเกินไปจะได้ไม่เกร็งไหล่เวลาที่เราดึงเข้ามาแล้วเราไม่ยกไหล่ไม่เกร็งไหล่แบบนี้นะให้ผ่อนคลายไหล่ลงด้วย หายใจเข้า หายใจออกถ้าไหวนะคะพับตัวลงมานิดหนึ่งพับตัวจากข้อต่อสะโพกตรงนี้หลังตรงๆไว้ ยิ่งลงมาลึกก็จะรู้สึกยิ่งตึงมากนะหายใจเข้าออกสบายๆค่ะ โอเคค่อยๆคลายออกจากท่านะคะ นำสิ่งที่เราใช้ออกนะคะแล้วก็เหยียดขาออกไปใหม่สองข้างหมุนขาแกว่งขา เอามือนะคะวางไว้ที่พื้นด้านหลังแบบนี้ได้แล้วก็ยืดหลังไว้นะหลังไม่งอยืดหลังไว้เลย ขาห่างกันสบายๆนะคะต่อไปเราจะบริหารเท้ากับข้อเท้าบ้างนะคะหายใจเข้าค่ะกระดกข้อเท้าเข้ามา หายใจออกกดปลายเท้าลง หายใจเข้า นิ้วเท้าชี้ขึ้นด้านบนหรือชี้เข้ามาหาตัวก็ได้หายใจออกแบบนี้นะคะเรียกว่า extension เนาะอย่างนี้เรียกว่า flex ใช่ไหมไม่แน่ใจเอาเป็นว่าอย่างนี้กระดกข้อเท้าอย่างนี้อาจเป็น point เท้านะคะหายใจเข้าค่ะกระดกเข้ามา หายใจออก point ออกไป ทำประมาณ10รอบนะคะ ไปตามจังหวะการหายใจของตัวเอง อันนี้น่าจะเป็น flex นะคะอันนี้น่าจะเป็น extension การเหยียดนะคะอันนี้การงอ หายใจเข้าออกตลอดเวลานะคะช่วย อันนี้บริหารเท้า เสร็จแล้วหมุนข้อเท้านะคะหมุนข้อเท้าหมุน ไป ทิศทางใดทิศทางหนึ่งก่อนนะคะทิศทางละ 5-10 รอบนะคะ ถ้ามีเวลาก็ทำได้ 10-15 รอบได้ ไปทิศทางตอนนี้เราไป ตามเข็มก่อน พอครบแล้วเราก็ทำทวนเข็มใครจะทำทิศไหนก่อนก็ได้นะเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดมาที่มาเลี้ยงเท้านะคะแล้วก็กระตุ้นปลายประสาทที่มาเลี้ยงฝ่าเท้านะคะ ช่วยคลายอาการเท้าชานะคะ อาการเท้าหนักนะหรือว่ามีความรู้สึกว่าเวลาเหยียบพื้นแล้วรู้สึกไม่มั่นคงเนาะ ย้อนกลับทิศทางด้วย อย่าลืมหายใจเข้าออกตลอดเวลานะ โอเคครบแล้วนะคะผ่อนคลายต่อไปนะคะเป็นท่านอน สบายๆให้เพื่อนๆนอนหงายลงมาสบายๆเหลืออีก2ท่านะ นอนสบายๆใครไม่สะดวกนอนราบนะคะหาหมอนมาหนุนศีรษะได้นะ เหยียดขาสองข้างนะคะขึ้นไป หาเพดานเลยผ่อนคลายแขนสบายๆนะคะ ขานะคะก็ประมาณตั้งฉากนะ เราจะทำคล้ายๆกับท่าก่อนหน้านี้เลยนะคะให้เรากระดกข้อเท้าเข้ามาหายใจเข้า หายใจออกค่ะกดปลายเท้าออกไปหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ทำพอประมาณไม่ต้องเกร็งมากนะคะไม่งั้นเดี๋ยว มันจะ เกร็งจนเป็นตะคริวนะ10-15 รอบนะคะหรือเอาที่ เราสะดวกได้เลย ไม่ต้องทำมากเกินไปนะคะทำพอประมาณ ทีนี้ก็หมุนข้อเท้า หมุนช้าๆนะคะ ท่านี้นะคะก็ช่วยกระตุ้นนะคะเส้นประสาทไซอาติกนะคะคือเส้นประสาทที่มาเลี้ยงขานะ ช่วยลด การคั่งน้ำที่ขาลดอาการบวมอาการชาอาการหนักขานะ ย้อนกลับทิศทาง ช่วยให้ฟื้นฟูนะคะระบบประสาทนะคะรับรู้ความรู้สึกที่เท้านะคะได้ดีขึ้นเนาะในระยะยาวนะคะ โอเค ค่อยๆคลาย วางเท้าลงนะคะ เท้าชิดกันแบบนี้นะแล้วเราค่อยๆเปิดเข่าออก ถ้าใครตึงมากนะเอาหมอนมารองใต้เข่าทั้งสองข้างแบบนี้ได้นะคะ ใครตึงมากก็หาอะไรมาลองใช้บล็อกก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่ตึงก็ทิ้งลงไป ได้เลยนะคะไม่ต้องลองใครอยากลองก็ลองได้นะคะ หายใจเข้าออกสบายๆ อันนี้ก็ช่วยคลายความตึงของสะโพกแล้วก็ขาหนีบนะคะช่วยให้เลือดนะคะมาเลี้ยงที่เท้าได้ดีขึ้นเนาะ นอกจากนี้ก็ยังช่วยคลายระบบประสาทด้วยนะคะช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลาย คลายความเครียดนะคะซึ่งเป็น ตัวกระตุ้นนะคะปลายประสาทอักเสบเนาะ ค้างไว้หายใจเข้าออกลึกยาวสบายๆนะคะ 1-2 นาที หรือเท่าที่เราสะดวกได้เลย โอเคนะคะเมื่อเพียงพอแล้วนะคะค่อยๆออกจากท่านะคะรวบเข่าเข้ามาชิดกัน แล้วค่อยๆเหยียดขาออก ผ่อนคลายนะคะเราจะ พักในท่าชวาสนะนะคะเป็นท่า สุดท้ายเลย เปิดปลายเท้าออกนะคะกางขากว้างกางแขนออกไป ประมาณ45องศา ผ่อนคลายสบายๆเลยนะคะ สำรวจความรู้สึกทั่วร่างกาย ส่วนไหนที่ยังตึงเกร็งอยู่นะคะค่อยๆคลายออกไปทีละส่วนจนทั่วเลยค่ะ นำความรับรู้มาที่ลมหายใจ หายใจเข้าออกสบายๆตามธรรมชาติ เพื่อนๆสามารถพักอยู่ในท่าชวาสนะนี้นะคะได้นานเท่าที่ต้องการได้เลยนะคะ
ฝึกคลิปนี้เป็นประจำนะคะ ก็จะช่วยให้เลือดไปเลี้ยงเส้นประสาทดีขึ้นนะคะ อาการชาซ่าเสียวนะคะ จะค่อยๆเบาลงค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารที่มีวิตามิน B นะคะ เช่นธัญพืช ถั่วหรือไข่นะคะ แล้วถ้ามีโรคประจำตัวอย่างเช่นเบาหวานนะคะ ก็ควบคุมให้ดีด้วยค่ะ สุขภาพดีไม่มีขายนะคะ อยากได้ต้องทำเอง แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ